เดี๋ยวผมลืมถ่ายต้นนี้ให้พี่ดู อันนี้ ครับผมก็ขอสวัสดีครับ ผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อ พระคุณเจ้าทุกรูปด้วยครับผม ก็ขอสวัสดีทุกท่านครับผมก็มีชมมาให้ดูดอกเดิมๆดอกเดิมๆดอกเก่าๆครับผม ช่วงนี้หนอนลงเล่นงานก็ อันนี้โชกุนมีนำเสนอด้วยคืนนี้ครับผม คืนนี้เพื่อนว่า ถ่ายไว้หน่อยนะ เน็ตลงช้า อันนี้ไม่สมบูรณ์ดอกนี้ ตัวนี้สวยนะ ตัวนี้ดอกไม่โตมากนะ เป็นไม้ที่ดอกค่อนข้างจะดูสวย เทียบกับนิ้วมือนะไม่โตมากนะ มีนำเสนอเลยคืนนี้อยู่ในชุดนี้นะอยู่เป็นต้นนี้นะ แล้วก็โชกุนต้นนี้ ต้นนี้นี่ไม่รู้นะ ไม่รู้เป็นอะไรนะ อันนี้เป็นดอกซ้อนทั้งหมดนะ สามต้นก็โอเคนะ ขาดน้ำหน่อยหน่อยหนึ่ง เป็นไม้เสียบสูงนะสามต้นนี้หากันไหนอยากจะเอาไปลองเลี้ยงดูกันนะครับผมก็ อันนี้สามต้นนี้400 บาทเป็นไม้ทรงสูงนะครับผมเป็นไม้เสียบทรงสูงเอาไว้ ใช้ญี่ปุ่นเสียบ ไม้สีทรงสูงสามต้นนี้ครับผม400เบ็ดเสร็จรวมส่ง ก็ไม่มีอะไรมากมายครับผมพอดีวันนี้ทำงานเหนื่อยหน่อยก็เลย เพลียๆก็รีบมาเรียนจะได้พักผ่อนหน่อยก็เผื่อท่านไหนจะลองเอาไปเลี้ยงดูกัน อันนี้ไม้อันนี้ไม่ได้ขายหรอกไม้ตัวนี้ก็เหลือต้นเดียวเพราะว่าเหลือกิ่งหนึ่งก็คงขายไปแล้ว ขายไปแล้วก็แอบเอากิ่งหนึ่งไว้ เสียบไว้ทำพันธุ์ ก็ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณที่มาเยี่ยมชมครับผมขอบคุณมากๆขอบคุณ แล้วก็อะไรต่อจบ นั่นแหละถูกต้องแล้ว ขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวผมลืมถ่ายต้นนี้ให้พี่ดู อันนี้รากเยอะๆนะครับผมเจ้าบาไม่เกี่ยวลูก อันนี้เป็นรากเยอะ อันนี้ฮอลแลนด์นะรากก็โตใหญ่ๆเส้นรากใหญ่โอ้ยบ่าวเอ้ย อันนี้เป็น Red Dragon ไม่ค่อยออกดอกให้นะ เพราะหนอนเล่นงานหนอนเล่นงาน Red Dragon เนี่ยเอากิ่งนี้เน่า เนี่ย Red Dragon เนี่ยดอกจะไม่ค่อยชูเท่าไหร่นะ ออกจากโน้มนิดๆนะ แล้วก็ แต่ว่าก็ชูนะแต่ว่าไม่ถึงกับตั้งชูดีๆนะ ก็นี่คือ Red Dragon ไอ้ต้นใหญ่ ผมไม่มียาส่งหรอก <laughs> ไม่รู้จะของที่ไหนมาใส่ให้ นะต้นใหญ่ต้นใหญ่นะคุณพี่มันเป็นไม้ต้นใหญ่พี่ เป็นต้นไม้ต้นใหญ่ เป็น Red Dragon มังกรแดงนะต้นนี้คือมังกรแดง ดอกดกนะแต่ว่าหนอนในงานโอเคครับผม ก็ประมาณนี้แหละนะครับผมก็จบของจริงแล้วจบของจริงแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ